น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปักการัง น้องจะพาพี่ตก
สวัสดีครับทุกท่านครับ ที่นี่เป็นนวัตกรรมที่น่าชื่นอกชื่นใจนะครับ เตา JT9 2 ชุด ใช้ระบบไฟแบบพึ่งพากันนะครับ ใช้เชื้อเพลิงแบบน้อยมาก จุดเตาแรกติดแล้วก็เอาไฟเตาแรกไปจุดเตาที่ 2 เลยนะครับ วันนี้น่าตื่นตาตื่นใจคือได้น้ำส้มควันไม้ถึง 200 ลิตร 200 ลิตร ท่านผู้ชมครับ สุดยอดมากๆ ครั้งเดียวนะครับ วันเดียวเนี่ยเปิดถ่านได้ภายใน 24 ชั่วโมงพรุ่งนี้มาชมถ่านกัน เตานี้ที่เห็นไฟสวยๆเนี่ยเป็นไม้แบบ เขาเรียกว่าไม้ภาคใต้ไม้ภาคใต้มาดูไม้หน่อย อ่ะไม้ภาคใต้ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นไม้สักเขาไม้ที่ขึ้นตามภาคใต้อ่ะใกล้ทะเลอ่ะนะครับ ส่วนเตานู้น อ่ะตัวนี้แก๊สใส แก๊สใสเตาติดเรียบร้อยหยุดเชื้อเพลิงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะทุกท่านจะเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้นางกองนะครับ โอ้โห สุดยอดมากไม้นางกองเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับทุกท่าน เนี่ย วันนี้เรามาบุกสุราษฎร์ธานีครับทุกท่าน JT9 เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากๆนะเราเปลืองเชื้อเพลิงแค่เตาแรกเท่านั้น นะได้น้ำส้มควันไม้ 200 ลิตรท่านผู้ชม โอ้โหดูท่านเจ้าของนี่คือแบบประทับใจมาก นะเตานี้มีรั่วประตูนิดหน่อย เตานี้คลีนเลยไม่รั่วเลย นี่ไม้นากองนะครับ นี่ไม้รวมไม้สักเขาไม้ ภาคใต้นะครับ ไม้ที่ขึ้น ในฝั่งของภาคใต้เนี่ยภาคใต้แผ่นดินน้อยใช่ไหมจะมีภูเขาใกล้ทะเลเนี่ยนะก็จะเป็นอย่างนี้ ไฟจะออกสีเหลืองส้มเลยนะครับ นี่ไม้รวมนะสักเขาไม้รวมๆนะไม้ชายทะเลว่างั้นเถอะ นะส่วนนี้คัดแต่ไม้นากองล้วนๆเลย แก๊สใสมากเสียงเบามากท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับรอชมถ่านกันพรุ่งนี้ครับ
เนี่ยซึ่งตาติถอดลงมาป้างไม่ป้างกัน รถไว้ ใส่ไฟแป๊บเลย
ตั้งแต่เริ่มสร้างตรงนี้ผมเอาไปกองกองกองไว้เป็นลำ
ใช่ใช่ นั่นน้องปูหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม
ครับนั่นได้แล้วได้แล้ว ครับบอกให้เคลียร์ประจาน
นี่ครับทุกท่านเก็บผลผลิตกันได้เลยนะจุดเมื่อวานจบเที่ยงคืนวันนี้เก็บผลผลิตกันได้เลยเห็นไหม เวลาเร็วมากนี่ฮะพนักงานกำลังเย็บกระสอบกันอยู่ใน30แล้วนะเนี่ยยังไม่หมดนะครับนี่ เตาแรกนะครับ30กว่าแล้วเดี๋ยวจะมาเช็คกระสอบกันอีกทีนึงมาดูเตาที่2ไม้สวยมากถ่านสวยมากนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวขออภัยนี่นะนี่ นี่เตาก็สะอาดเรียบร้อยนี่ภายในเตานะทุกท่านจบที่ภาคใต้เรียบร้อยแล้ว JT9 เก็บผลผลิตขายเรียบร้อยแล้วนะครับ2เตาประมาณ80กระสอบตัวนี้นะ2เตาเนี่ยครับ70กว่าๆนะเดี๋ยวเช็คกระสอบอีกทีนึง นะทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ